สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุล ประจำเดือนมกราคม 2564 หรือปี 2021 ว่าดวงชะตานะคะในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่พระสังฆราชนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากๆ คนที่เกิดราศีตุลในช่วงเดือนนี้จะมีความโดดเด่นนะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของการเรียนนะ โดยเฉพาะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาให้คำแนะนำนะคะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ค่อนข้างมีเรื่องของโอกาส เข้ามาด้วย คือบางคนมีความคิดที่จะไปเรียนต่อนะรวมถึงไพ่พระเนี่ยนะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญกุศลด้วย ฉะนั้นเมื่อปรากฏขึ้นในช่วงเดือนไหนก็เป็นเดือนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา เป็นเดือนที่เรามีความคิดที่อยากจะทำบุญมากๆนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยนะคะก็อาจจะนะคะมีเรื่องของการไปเรียนต่อไปศึกษาต่อแหละ เดือนนี้ก็ต้องหาเวลานะไปทำบุญไปสร้างกุศลนะคะ ไปสร้างบารมีให้กับตัวเองนะจะส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ แต่อิทธิพลของไพ่สี่ดาบยังเข้ามาเสริมนะ ก็อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของโอกาสเกิดขึ้นนะคะ แต่คนที่เกิดราศีตุลก็ยังมีความกังวลใจนะ บางคนก็มีปัญหาสุขภาพ บางคนผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพ มีอาการเจ็บป่วยนะ หรือว่าในเรื่องของความไม่เข้าใจกันเนี่ยนะคะ ระหว่างผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้น มันมีช่องว่างเกิดขึ้นนะ มันเป็นลักษณะของความไม่ค่อย เชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคิดน่ะที่อยากจะทำอะไรเนี่ยมันก็ยังติดติดขัดขัดแหละ หรือยังไม่ค่อยกล้าทำหรือยังไม่ค่อยกล้าที่จะเคลื่อนไหวเท่าไหร่ ฉะนั้นเมื่อไพ่พระปรากฏขึ้นนะคะ กล้าทำไปเลยนะคะ แล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่ให้มากที่สุด จะเกิดโอกาสที่ดีนะคะ ไพ่จักรพรรดินีเข้ามาหานี่เป็นไพ่ที่ดีนะคือผู้หญิงอ่ะจะเข้ามานะคะ ส่งเสริมดวงชะตา หรือเข้ามาผลักดันอ่ะทำให้มีเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการใช้ชีวิตที่ดีมากๆนะคะ ไพ่พลังไพ่ผู้หญิงอีกแล้วนะ ก็เป็นไพ่ที่มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องของ การทำงานนะคะที่ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันไพ่พลังก็ตรงตัวเลยพละกำลังความเข้มแข็งนะกล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคนะคะกล้าที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็ทำให้ในเรื่องของอุปสรรคต่างๆนะคะคลี่คลายลงไปเลยแล้วเกิดความสำเร็จนะผู้หญิงก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะหรือเข้ามาช่วยเหลือหรือเข้ามาผลักดันเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่10ถ้วยนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะความรักดีๆจะเกิดขึ้นนะคะรวมถึงอาจจะมีข่าวดีนะมีเรื่องของในเรื่องของความสุขความสดใสมีงานมงคลอย่างเงี้ยนะคะและตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของญาติพี่น้อง นะคะญาติพี่น้องอาจจะนำข่าวดีมาให้นะคะรวมถึงในเรื่องของคนรักหรือความรักดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นนะ ไพ่2เหรียญอาจจะมีเรื่องของการหมุนเงินเกิดขึ้นนะคะก็คือตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวข้องนะคะบางคนก็หมุนเงินเกี่ยวข้องกับงาน หมุนเงินที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของสุขภาพไปตรวจสุขภาพอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะหรือลูกน้องนี่แหละนะคะเข้ามาหยิบยืมเงินก็ได้นะคะมันก็จะมีเรื่องของการหมุนเงินตรงตำแหน่งนี้นะคะ ไพ่ราชาถ้วยนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะเมื่อปรากฏขึ้นในช่วงเดือนไหนก็หมายความว่าเดือนนั้นจะมีคนให้การช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะตำแหน่งนี้ก็ถือว่าส่งผลในด้านดีเหมือนกันนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่จะทำให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยยังเกิดขึ้นนะ ไพ่ฤาษีนะคะเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีคือเป็นเดือนที่เราต้องไปทำบุญนะต้องไปทำบุญต้องไปเรื่องของการสวดมนต์นะแล้วไพ่ฤาษีก็เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็ถือว่าอาจจะต้องเข้าไปหาผู้ใหญ่สักนิดนึงนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะต้องมีเรื่องของการเรียนต่อมีเรื่องของการไปอบรมงานไปสัมมนางานนะคะก็ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยปัญหาความขัดแย้งนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาก็ได้ในช่วงเดือนนี้รวมถึงไพ่ฤาษีเนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนกับ อยู่คนเดียวนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของอนาคตนะแต่ว่าพอมาเจออิทธิพลของไพ่ดาบเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ฟุ้งซ่านคืออยู่คนเดียวแล้วฟุ้งซ่านเป็นโรคซึมเศร้าเหงาอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะมองว่าในเรื่องของการสร้างบุญการสร้างกุศลนะคะหรือในเรื่องของการสวดมนต์เนี่ยจะช่วยได้นะ ไพ่เจ้าชายไม้นะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะคะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของการช่วยเหลือฉะนั้นการงานจะเข้ามาหรือมีคนเข้ามาหยิบยื่นในเรื่องของการทำงานให้คืออาจจะช่วยเหลือทำให้เกิดงานพอมีเรื่องของงานเสร็จปุ๊บมันก็มีเรื่องของรายได้นะฉะนั้นในเรื่องของการเริ่มต้นงานนะจะเข้ามานะคะหรือมีโอกาสนะคะเกิดขึ้นบางคนก็มีข่าวมาจากทางไกลนะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางระยะไกลๆหรือมีเรื่องของการไปอบรมงานไปสัมมนางานหรือบุตรหลานบริวารอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือการเริ่มต้นซึ่งยังส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่นักมายากลนะคะก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆเดือนนี้จะมีความรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้น นะอยากจะมีเรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยซึ่งมองว่าตำแหน่งนี้ยังมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็อาจจะส่งผลในด้านดีคือบางคนบุกเบิกธุรกิจนะคะช่วงค่ำหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นนะคะเกิดขึ้นด้วยคือเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะทำงานอยากจะรับโอกาสนะคะแต่ก็ยังมีความกังวลใจนะยังมีเรื่องของความคิดที่ยัง ตัดสินใจยังไม่ค่อยได้แล้วก็ยังกลัวๆกล้าๆอยู่นะคะฉะนั้นมองว่าในเรื่องของการทำงานหรือการมองหาลู่ทางในเรื่องของการหารายได้หรือการปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจคือเปลี่ยนงานย้ายงานแหละหรือเปลี่ยนช่วงเวลาทำงานน่ะหน้าที่จะเข้ามานะคะ ไพ่8เหรียญอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคือธุรกิจการงานก็ยังส่งผลในด้านดีนะคะยังเกิดโอกาสที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลอยู่แต่อาจจะเป็นเดือนที่ต้องรู้จักเรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำงานเพิ่มเติมมองหาลู่ทางใหม่ๆตลอดเวลาต้องรู้จักแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำงานควบคุมเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังเรื่องของปัญหาความรักนะคะให้มากๆด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้ามองดูแล้วในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่เสียหายไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะจะเป็นแค่ตำแหน่งไพ่เสริมเท่านั้นที่เป็นอิทธิพลของไพ่ดาบมันก็จะแสดงความรู้สึกที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจบ้างแหละนะคะติดติดขัดขัดบ้างแต่ไม่มากนะคะก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีตุลนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้น่าจะมีธุรกิจการงานที่ส่งผลในด้านดีบางคนมีธุรกิจมากกว่า1อย่างนะหรือว่าก่อนหน้านี้งานอาจจะค่อนข้างยุ่งมากๆนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนถ่ายธุรกิจหนึ่งไปสู่ธุรกิจหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องประคับประคองกับธุรกิจการงานหรือยังต้องหมุนเงินกับการทำธุรกิจอยู่นะคะก็มองว่ายังเป็นการทำงานที่ยังเข้าหาแล้วก็ยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นบางคนเป็นธุรกิจ ครอบครัวนะหรือเป็นงานแบบกงสีแบบนี้นะคะก็มองว่างานยังเข้ามาอยู่นะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะต้นเดือนมกราคมนี้นะคะการทำงานส่งผลในด้านดีมากๆโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามานะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นนะคะทำให้ธุรกิจการงานเกิดการเคลื่อนไหวบางคนมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะหรือมีเรื่องของการทำงานนะคะที่ส่งผลในด้านดีพอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจการงานอาจจะยังต้องใช้ความสามารถนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานแต่จะมีความสำเร็จผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะถึงแม้ว่าอาจจะต้องวิ่งเต้นหน่อยในเรื่องของการสร้างผลงานนะแต่ก็จะนำไปสู่โอกาสหรือการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะคะหรือได้รับโอกาสที่ดีนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่คู่รักเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะก็คือ ไพ่คู่รักเนี่ยการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมจะเกิดขึ้นรวมถึงการเปลี่ยนแปลงเรื่องของธุรกิจใหม่ๆจะเข้ามานะคะอาจจะมีหุ้นส่วนมีคู่คิดที่ดีนะคะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะหรือว่าธุรกิจใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้จะส่งผลในด้านดีสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการทำงานไปได้แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสนะคะทำให้ธุรกิจเป็นที่ยอมรับหรือเปิดรับมากขึ้นด้วยนะคะก็ถือว่างานดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่หมุนเงินค่อนข้างเยอะมาก่อนหน้านี้นะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการถูกหยิบยืมหรือว่าเราอาจจะไปยืมเงินคนอื่นมาหมุนธุรกิจก็ได้มันก็เป็นลักษณะของการหมุนเงินนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะเดือนมกราคมเนี่ยงานมันมีการเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็มีเรื่องของโอกาสต่างๆเข้าหาผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามา ให้การสนับสนุนด้วยนะคะก็มองว่าการเงินเนี่ยอาจจะส่งผลด้านดีกว่าที่ผ่านมานะโดยเฉพาะในเรื่องของไพ่เหรียญเนี่ยซึ่งปรากฏขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่8เหรียญด้วยฉะนั้นการเงินนะคะจะมีรายได้ที่ดีนะคะหรือธุรกิจที่ลงทุนไปยังเกิดกำไรนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลจะมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่1เหรียญนี่ก็ตรงตัวเลย1เหรียญเป็นไพ่การเงินที่ดีมากๆ ก็คืออาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุนนะคะมีเรื่องของ การเงินนะคะที่มาจากการทำงาน นะคะหรือว่ามีเรื่องของรายได้พิเศษมีโชคลาภมีลาภลอยนะคะหรือมีเรื่องของการเงินดีๆแหละเกิดขึ้นนะคะรวมถึงข้าวของมีค่าบางอย่างอาจจะเข้ามาฉะนั้น การเงินของคนที่เกิดราศีตุลจะมีโชคนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะได้พัฒนานะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักดีๆจะเข้ามานะสำหรับคนโสดก็ใจเย็นๆค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้างแหละบางคนก็ทำงานคนละที่ช่วงเวลาไม่ตรงกันนะคะหรือว่าบางครั้งในเรื่องของความไม่เข้าใจกันอาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่ในเรื่องของการพูดคุยหรือการปรับในเรื่องของความคิดหรือทัศนคติเนี่ยมันจำเป็นฉะนั้นสำหรับคนโสดก็ไม่ต้องใจร้อนค่อยๆพูดนะคะค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะยังไงเดือนนี้ก็มี10ถ้วยฉะนั้นในเรื่องของความรักดีๆจะต้องเข้ามาส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก่อนหน้านี้ อาจจะมีปัญหากันนะบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยหรือว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักนะคะเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาหนักนะพอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการปรับความคิดปรับความเข้าใจกันแต่ปัญหามันยังเกิดขึ้นอยู่ฉะนั้นเดือนนี้ยังต้องประคับประคองในเรื่องของความรักพัฒนากันให้มากๆนะรวมถึงคู่ไหนที่มีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะคะก็ต้องพูดคุยต้องหาเวลาให้กันนะคะแล้วก็พากันไปทำบุญพากันไปสร้างบารมีในเรื่องของความรักด้วยจะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะชีวิตรักชีวิตครอบครัวลงตัวมากขึ้นนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่เจ้าชายถ้วย สำหรับคนโสดแล้วก็จะพบรัก บางคนพบรักต่างวัยหรืออายุอาจจะไล่เลี่ยกัน อาจจะเป็นลักษณะของคนขาวๆนะคะเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยามองว่าความสัมพันธ์รักอย่างดีนะคะเป็นไพ่ถ้วยก็เป็นไพ่ความรักแหละความรักยังดียังเข้าใจกันรวมถึงบุตรหลานบริวารอาจจะเข้ามากระชับความสัมพันธ์ซึ่งทำให้เรื่องของความรักมีความเข้าใจกันมากขึ้นด้วยและไพ่เจ้าชายถ้วยบางทีต้องแต่งตัวให้ทันสมัยนะคะต้อง ทำให้เหมือนครั้งที่รักกันใหม่ๆเป็นเด็กบ้างนะคะหวานแหววกันบ้างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เรื่องของความรักนะคะมีความสุขมีความกระชุ่มกระชวยแหละนะคะก็ไปกระตุ้นความสัมพันธ์นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ขอให้ระมัดระวังนะคะ อาการปวดกระดูก ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟันนะคะ รวมถึงเป็นกรดไหลย้อน บริเวณลำคอนี่แหละนะคะ รวมถึงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีเรื่องของอาการเจ็บป่วย อันนี้ต้องรอบคอบด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหาโรคเครียด โรคซึมเศร้า รวมถึงนะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไต ตับ ม้าม ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ระบบทางเดินหายใจนะคะ ปอดและหลอดลม โรคหัวใจ อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเลือดนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี รวมถึงมีเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะ คือปวดกระดูกไขสันหลังอะ ปวดกระดูกนะ ก็ต้องดูแลด้วยในเรื่องของอาการปวดกระดูกต่างๆนะคะ อาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบทางประสาท นะคะ ก็คือนอนไม่ค่อยพออะนอนไม่ค่อยหลับ ก็จะทำให้มีเรื่องของการปวดศีรษะนี่แหละ อันนี้คือโรคเครียดอะคิดเยอะนะ อาจจะเป็นคนคิดเยอะนะ ทำให้เรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ในตำแหน่งนี้อาจจะได้รับผลกระทบได้ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แต่ว่าคนที่เกิดราศีตุลเนี่ย ถ้ามองดูเนี่ย ไพ่พระกับไพ่ฤาษีมาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ส่วนใหญ่คนที่มีไพ่พระกับไพ่ฤาษีในสุขภาพร่างกาย จะไม่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่ เป็นปัญหาสุขภาพหนักแต่จะหายเร็วนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่พระหรือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเข้ามาคอยดูแล หรือเข้ามาคอยคุ้มครองดวงชะตา ฉะนั้นอย่างที่พูดทุกครั้ง ต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะทำให้เรื่องของนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลเราอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอยดูแลตัวเองเทวดาประจำตัวเนี่ยนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเนี่ยสำนักงานเนี่ยก็จะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของโอกาสหรือว่าในเรื่องของปัญหาที่ติดขัดเนี่ยคลี่คลายลงไปนะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่นะก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่สามไม้ ไพ่สามไม้ส่วนใหญ่สุขภาพร่างกายนี้ไม่ได้เป็นอะไรมาก เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่เหมือนทำงานเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกข้อต่อนะคะ แล้วก็มีปัญหาด้านเส้นผมนะคะ หรือบางคนก็เจ็บคอแหละ คืองานมันพูดเยอะไงนะคะ ฉะนั้น ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะ ระบบ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจอะนะคะ หรือในเรื่องของหลอดอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยอาจจะมีการเจ็บคออักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุขภาพก็จะไม่มากจะกลับมาฟื้นตัวเร็วนะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ ยังส่งผลในด้านดีนะ รวมถึงคนที่กำลังเรียนด้วย คือบางคนเนี่ยการทำงานมีโอกาสมีความก้าวหน้า รวมถึงอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนนะคะ หรือมีเรื่องของการไปเรียนรู้งานไปอบรมงานไปสัมมนางาน หรือบางคนก็มีการเรียนต่อเกิดขึ้นนะคะ มองว่าโอกาสนะคะในเรื่องของการทำงานหรือการเรียนยังเข้าหาอยู่ ถึงแม้ว่าจะติดขัดหรือล่าช้าเกิดขึ้นบ้าง คือในเรื่องของสถานการณ์ในบางคนนี่อาจจะรอฟังข่าว ในเรื่องของการงานหรือการเรียน หรือรอฟังข่าวจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการไปทำงานก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนนี่แหละนะ คือความรู้เนี่ยหรือระดับการศึกษาเนี่ยนะคะ ยังไม่ค่อยที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานเท่าไหร่ ก็อาจจะมีความคิดที่รอดูสถานการณ์แหละ เพื่อที่จะเรียนต่อแหละ เพื่อที่จะนำในเรื่องของการเรียนต่อเนี่ยหรือวุฒิเนี่ยนะคะ เข้ามาเสริมดวงการงานด้วย ฉะนั้นมองว่าไอ้ปัญหาที่ติดขัดน่ะนะไม่มากนะคะ มองว่าผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเงินหรือผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามาควบคุมในเรื่องของการใช้จ่าย อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องฟื้นฟูในเรื่องของการเงินนะ ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ เพราะบางคนก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไป คือบางคนก็มีเรื่องของการเรียนต่อนะคะ หรือมีเรื่องของการลงเรียนคอร์สอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้ก็ได้นะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าต้องเข้าไปช่วยเหลือแหละ ทำให้เกิดในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นการเงินก็ยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ แล้วคนที่เกิดราศีตุลวันอาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมาก บางครั้งนะคะ ในเรื่องของความเกรงใจถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามากจนเกินไปจะสร้างความลำบากให้กับตัวเอง ฉะนั้นอยู่บนทางสายกลางนะ อยู่บนความพอดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดยังไม่มีโชคนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความสัมพันธ์ค่อนข้างอึดอัดแหละในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ระมัดระวังอย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะ หาเวลาไปทำบุญให้เยอะๆนะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันจันทร์เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ การทำงานจะได้รับโอกาสหรือได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับแรงสนับสนุนในช่วงเดือนนี้ ผู้ใหญ่ใจดีจะเข้ามาให้การอุปถัมภ์นะคะ หรือเข้ามานะคะ ช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือทั้งเรื่องของงานและก็การเงินด้วย ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่โดดเด่น มีโอกาสที่จะพบรัก อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะเข้ามา บางคนพบรักกับคนต่างถิ่นนะ หรือต่างชาติอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากัน แต่จะปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันได้ คนที่เกิดราศีตุลวันอังคารเป็นเดือนที่โดดเด่นเช่นเดียวกันนะคะงานอาจจะเหนื่อยนะหรือยังต้องลงไปควบคุมหรือลงไปบริหารในเรื่องของการทำงานด้วยตัวเองแต่ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคะรวมถึงนะคะผู้หญิงนะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจเป็นเดือนที่จะได้ร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีแล้วก็ทำให้ธุรกิจการงานส่งผลในด้านดีมากๆมีความก้าวหน้านะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะมีความคล่องตัวรวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นถ้ามีปัญหาด้านการเงินผู้หญิงจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะหรือช่วยแก้ไขนะคะปัญหาติดขัดด้านการเงินได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่ยังไม่ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะยังมุ่งเน้นในเรื่องของงานหรือการเงินอยู่แต่ก็มีคนเข้ามาคุยนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเดือนนี้ต้องปรับความสัมพันธ์กันนะคะต้องพูดคุยหาเวลาให้กันเยอะๆคนที่เกิดนะคะราศีตุลวันพุธนะคะเป็นเดือนที่การทำงานอาจจะยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะอาจจะยังนิ่งๆอยู่นะคะแต่ผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนฉะนั้นเดือนนี้อย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความคิดที่จะไปอบรมงานไปสัมมนางานแหละหรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามานะคะให้โอกาสด้านนี้ในช่วงเดือนนี้ด้วยฉะนั้นมองว่าการทำงานยังเกิดโอกาสนะคะถึงแม้ว่าเดือนนี้จะไม่เคลื่อนไหวนะแต่จะมีการวางแผนทำให้ธุรกิจนะคะ ในวันข้างหน้าส่งผลในด้านดีแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วยนะจะเป็นคนที่เก็บกดนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างฟุ้งซ่านนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีเรื่องของอารมณ์เหวี่ยงนะในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นต้องรอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินต้องรอบคอบนะคะเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่าย นะคะเกิดขึ้นคือระมัดระวังการถูกหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินนี้ต้องรอบคอบ บางคนก็มีปัญหาสุขภาพนะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายหรือผู้ใหญ่อะนะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพนะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความรักไม่โดดเด่นค่ะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันมีความสัมพันธ์ที่จืดจางนะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาความรักนะคะซึ่งอาจจะเข้ามากระทบชีวิตรักชีวิตครอบครัวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะราศีตุลวันพฤหัสบดีนะคะเป็นเดือนที่โอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะเข้ามานะคะคือคนที่อายุไม่เกิน24ปีเนี่ยจะมีการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นคนที่อายุเกิน24ปีนะคะบุตรหลานบริวารอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือนำข่าวดีในเรื่องของงานหรือการเริ่มต้นมาให้นะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางมีข่าวมาจากทางไกลนะคะบางคนก็ไปอบรมงานไปสัมมนางานซึ่งส่งผลในด้านดีมากๆส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะคือการเงินที่เรารอคอยแหละหรือการเงินที่เราคาดหวังไว้จะเป็นจริงหรือประสบความสำเร็จนะคะจะมีเรื่องของการเงินก้อนใหญ่รวมถึงอาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นหรือธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นในช่วงเดือนนี้ก็ส่งผลในเรื่องของการเงินที่ดีแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ บางคนพบรักต่างวัยนะ หรือพบรักจากการทำงานนะคะ หรือพบรักกับคนที่อายุไล่เลี่ยกัน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกัน ถือว่าความสัมพันธ์อย่างดีมากๆ รวมถึงบุตรหลานบริวารนะคะ ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือเข้ามานะคะ ทำให้ชีวิตรักชีวิตครอบครัวมีความสุขมีความลงตัวมากขึ้น คนที่เกิดราศีตุลวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ จะมีโอกาส หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะ อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงาน มีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือมีธุรกิจช่วงค่ำนะ หรือช่วงเช้ามืดนะคะ เกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นโอกาสในเรื่องของการทำงานจะเข้ามา แต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน คือต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ดีด้วย ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามโอกาสดีๆยังเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่ารายได้จะเข้ามา คือเป็นคนหาเงินเก่ง นะ คือ เงินเนี่ย เข้ามาตลอดเวลา แต่ก็จะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะ ก็จะมีเรื่องของการเข้าขวาออกซ้าย ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่าย รวมถึงเป็นเดือนที่ต้องวางแผนในเรื่องของการจัดเก็บเงิน หรือการบริหารการลงทุนให้ดี อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่จะมองหา หรือมองหาลู่ทางในเรื่องของการหารายได้เพิ่มนะคะ ก็มองว่าจะมีโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาพูดคุยแต่ว่าช่วงเวลายังไม่ตรงกันน่ะ บางคนไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ต้องระมัดระวังปัญหาชีวิตรัก ปัญหาชีวิตครอบครัวด้วย คืออาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ บางคนทำงานคนละที่นะคะ หรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปทำงานนะคะ ต่างถิ่นนะคะ หรือไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะ อันนี้ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะ บางคนมีการแต่งรถหรือมีการเปลี่ยนรถเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ราศีตุลวันเสาร์เป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ธุรกิจการงานยังมีความก้าวหน้านะคะ หรือมีโอกาสเกิดขึ้น คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้รับคำชมนะ ซึ่งทำให้ในเรื่องของการทำงานนะคะ จะมีข่าวดี ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะมีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือมองหาลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม คือความชำนาญหรือฝีมือหรือความขยันเนี่ยจะสร้างความโดดเด่นนะ ทำให้ธุรกิจนะคะ เติบโตมากขึ้น แต่ก็เป็นเดือนที่ยังต้องหาในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ คือหาในเรื่องของการเรียนรู้งานเพิ่มแหละ หรือบางคนก็ยังมีเรื่องของการที่ต้องแก้ไขงานบ้างนะคะ หรือคือมีปัญหานิดหน่อยมีความคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะ โดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์เนี่ย หรือความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยต้องควบคุมให้ดีนะคะ งานยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ดีไพ่8เหรียญการเงินดีอยู่แล้วนะคะถึงแม้ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนปรากฏขึ้นแต่ก็หมายความว่าการเงินยังเข้ามาหมุนเวียนในช่วงเดือนนี้อยู่ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะเข้ามานะคะแต่ความรักก็ยังไม่ลงตัวนะยังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ฉะนั้นต้องปรับความคิดใหม่ถ้ามีคนที่ดีหน้าที่การงานนะคะมั่นคงมาจีบนะเราต้องเปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความน้อยเนื้อต่ำใจกันมีความไม่เข้าใจกันฉะนั้นต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากๆไม่งั้นความรักก็จะมีเรื่องของความทุกข์นะคะแล้วก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่จืดจางลงไปนะต้องปรับกันให้มากๆนะคะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลทุกท่านนะคะมองว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสนะถึงแม้ว่าในตำแหน่งไพ่พระเนี่ยจะมี4ดาบเข้ามาประกบติดหรือไพ่ฤาษีมี3ดาบเข้ามาประกบติดนะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะแต่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันภัย ให้ผู้สูงอายุอะนะหรือทำงานเป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ หรือทำงานเป็นครูบาอาจารย์นะหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโหราศาสตร์ เห็นไหมคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กอะไรโรงกลึง เห็นไหมคะอาจจะเป็นงานแนวนี้ก็ได้ถ้าทำงานแนวนี้นี่ถือว่าดีมากๆนะคะก็งานด้านวิชาการแหละก็จะส่งผลในด้านดีฉะนั้นในเรื่องของโอกาสที่เข้ามาก็ขอให้เต็มที่นะคะจะส่งผลดีแล้วก็ขยายออกไปได้อีกนะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นฤกษ์มงคลสามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือวันพุธนะคะ แล้วก็คนที่เกิดราศีตุลในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นนะถ้าเรามองในตำแหน่งไพ่ใบใหญ่ๆเนี่ยซึ่งออกมาในช่วงเดือนนี้ก็ส่งผลในด้านดีมีถึง5ใบเนี่ย นะคะก็คือมีไพ่พระไพ่จักรพรรดินีไพ่พลังไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่นักมายากลนี่คือเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยไม่มีไพ่เสียเลยนะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีตุลนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำงานที่ยังสับสนนะอาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะแต่ก็จะมีเรื่องของโอกาสเข้ามานะคะรวมถึงนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของแรงกดดันด้วยแหละคือเครียดในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็มีปัญหาเข้ามา ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยต้องลงไปนะเจรจานะคะหรือลงไปนะพูดคุยด้วยตัวเอง นะต้องมีเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างนะคะซึ่งจะทำให้เรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนนะคืองานมันมีโอกาสอยู่แล้วแหละแต่มันต้องลงไปทำด้วยตัวเองคือต้องใช้คำพูดหรือการเจรจาหรือต้องมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าการเงินมีความก้าวหน้านะแต่ต้องระมัดระวังนะในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะพบรักรวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างแต่ในเรื่องของความรักนะคะก็ยังมีเรื่องของความสดใสเกิดขึ้นอยู่ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักแหละนะคะคือ อาจจะรู้สึกทุกข์ใจในเรื่องของความรักนะคะแต่ก็จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้รวมถึงนะคะยังมีโอกาสหรือมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็อย่าไปทุกข์มากนะหันหน้าพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหากันตรงๆนะคะจะทำให้ในเรื่องของปัญหาติดขัดในเรื่องของความสัมพันธ์นี้คลี่คลายลงไปแล้วก็กลับมาเข้าใจกันจะได้มาเสริมสร้างในเรื่องของธุรกิจหรือการเงินนะคะให้เกิดความร่ำรวยร่วมกันนะคะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะคะมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ